ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Candy Story
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาชมน้องเหมียว สิบ อันดับที่มีราคาแพงที่สุดในโลก จนทาสทาสต้องหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของใครหลายๆคน เพราะมีหน้าตาที่น่ารัก และนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งชอบออดอ้อน เอาใจเจ้าของ แต่ไม่ต้องการความรักมากเท่าสุนัข ดังนั้นหลายๆคนจึงเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา และตามนิสัยของมนุษย์ เวลาจะซื้ออะไรที แม้แต่สัตว์ก็ต้องเลือกลักษณะที่ถูกใจ หรือตามกระแสนิยมที่สุด ทำให้บางพันธุ์ได้รับความนิยมมาก ราคาจึงสูง ในขณะที่บางพันธุ์มีราคาที่แพง เพราะพันธุ์ยาก จึงกลายเป็นลักษณะของการมีฐานะ ซึ่งจะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง วันนี้เราได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ชมแล้วค่ะ มาเริ่มต้นที่อันดับ สิบ กันเลยค่ะ American Wirehair น้องเหมียวสายพันธุ์นี้ หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าน้องค่อนข้างเป็นที่นิยมในไทย เป็นแมวขนาดกลาง ลำตัวค่อนข้างป้อม กล้ามเนื้อแต่ละส่วนแข็งแรง ทำให้มีพละกำลังมาก ลักษณะนิสัยค่อนข้างขี้เล่น แต่ไม่ค่อยออดอ้อนเจ้าของเท่าไรนัก สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำให้เลี้ยงง่าย และด้วยข้อดีต่างๆเหล่านี้เอง ทำให้ผู้คนนิยมจนมีราคาเฉลี่ยสูงถึง สามหมื่นแปดร้อย บาทกันเลยทีเดียว อันดับที่ เก้า American Curl แค่เห็นหน้าตาก็พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมเจ้าขนฟูพันธุ์นี้ถึงได้ติดอันดับ เก้า เพราะลักษณะที่พิเศษม้วนหลุบเข้าไปด้านหลังนี่เอง ทำให้มันดูน่ารักน่าชัง ทั้งนิสัยยังร่าเริง เป็นมิตรกับทุกคน เข้าได้ดีกับเด็ก และสัตว์อื่นๆในบ้าน คนรักแมวเลยชอบ แม้จะมีค่าตัวเฉลี่ยสูงถึง สามหมื่นเก้าร้อย บาทก็ตาม อันดับที่ แปด Russian Blue น้องเหมียวพันธุ์นี้จะมีขนาดที่ใหญ่ มีจุดเด่นที่ดวงตา มักเป็นสีเขียวสุกใส และขนสีเทาอ่อนตลอดทั้งตัว มีนิสัยที่ฉลาด ชอบความสงบขี้เล่นกับเจ้าของ และเป็นมิตรกับสัตว์อื่นๆหรือคนในบ้าน แต่ระแวงคนแปลกหน้า และจากการศึกษาพบว่า สายพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดมาจากรัสเซีย ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่นิยมของราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ จึงทำให้น้องแมวเป็นแมวชั้นสูง ปัจจุบันค่าตัวโดยเฉลี่ยจึงสูงถึง เก้าหมื่นหกพัน บาท มาต่อที่อันดับเจ็ดกันเลยค่ะ Scottish Fold น้องเหมียวสายพันธุ์นี้เพิ่งถูกค้นพบมาได้ไม่นาน มีต้นกำเนิดจากประเทศสกอตแลนด์ โดยแมวตัวแรกที่ถูกค้นพบ มีใบหูที่พับเพียงเล็กน้อย ก่อนจะถูกนักวิทยาศาสตร์พัฒนาจนกลายเป็นยีนเด่น จึงถือได้ว่าสายพันธุ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทำให้ปัจจุบันมีจำนวนไม่มากนัก และหากเป็นสายพันธุ์นำเข้า ราคาเฉลี่ยต่อตัวจึงสูงถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันดับที่หก สฟิงซ์ หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องเหมียวสายพันธุ์นี้กันพอสมควร เพราะน้องมีลักษณะเด่นที่พิเศษกว่าใคร ไร้ขนหนานุ่ม รูปลักษณ์จึงดูน่ากลัวไปสักนิด แต่กลับเป็นแมวที่รักและเป็นมิตรกับเจ้าของมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ทั้งยังขี้อ้อน ช่างประจบ และเป็นมิตรกับคนแปลกหน้า แต่ถ้าใครอยากเลี้ยง อาจต้องมีเงินหนาสักหน่อย เพราะปัจจุบันน้องมีราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน บาทกันเลยทีเดียว โอ้โหน้องแพงมาก อันดับที่ห้า เพอร์ทบัส น้องเหมียวที่ไร้ขนไม่ได้มีแต่พันธุ์สฟิงซ์อย่างเดียวนะคะ โดยสายพันธุ์นี้มีทั้งแบบมีขนและไม่มีขน ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มี ลักษณะเด่นอีกอย่างคือ นิ้วเท้าจะมีพังผืดคล้ายตีนเป็ด ลำตัวผอมยาว มีหูใหญ่ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศรัสเซีย มีจุดเด่นเยอะกว่าสฟิงซ์ ทำให้ราคาของน้อง ราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ซึ่งบอกได้เลยว่า แค่สฟิงซ์เมื่อกี้นี้ก็ว่าแพงแล้ว เจอพันธุ์นี้เข้าไปแพงกว่ามากเลย อันดับที่สี่ เปอร์เซีย น้องเหมียวสายพันธุ์นี้ถูกยกย่องให้ว่าเป็นราชินีแมว เพราะขนสวย รูปร่างดี นิสัยอ่อนโยน เข้ากับคนง่าย ร่าเริง ซุกซน ทั้งยังเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศ แรกถูกนำเข้ามาโดยไทย โดยมีราคาอยู่ที่หลายระดับ ขึ้นอยู่กับเกรดของแมว แต่หากเป็นสายพันธุ์นำเข้าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกันเลย ส่วนตัวชอบน้องเหมียวพันธุ์นี้มากๆเลย ตอนนี้มาถึงอันดับที่สามแล้วนะคะ พันธุ์เบงกอล น้องเหมียวพันธุ์นี้ถูกตั้งชื่อคล้ายกับเสือ เพราะจุดเด่นของสายพันธุ์นี้อยู่ที่ขนลายเสือ ไม่ใช่สายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ถูกมนุษย์พัฒนาให้มีลวดลายดังกล่าว โดยใช้ระยะเวลานานถึง ยี่สิบ ปีจึงจะสำเร็จ ทำให้จำนวนของสายพันธุ์นี้มีไม่มากนัก ปัจจุบันจึงมีราคาเฉลี่ยต่อตัวสูงถึง แปดแสน บาทกันเลยทีเดียว โอ้โห ราคาสูงมากเลย อันดับที่สอง สวรรณา น้องเหมียวสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมา โดยผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างแมวป่ากับแมวบ้าน ทำให้ลูกที่ออกมามีลักษณะตัวใหญ่ลายเหมือนแมวป่า แต่กลับมีนิสัยเชื่องเหมือนแมวบ้าน เพราะความพิเศษเหล่านี้เองจึงทำให้น้องมีราคาสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาท มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะคะ แมวพันธุ์อาชีราเป็นน้องเหมียวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมา ผสมพันธุ์ระหว่างแมวป่าแอฟริกัน แมวเสือดาวเอเชีย และแมวบ้าน ทำให้มีรูปร่างใหญ่กว่าแมวบ้านทั่วไปมาก มีลายคล้ายแมวป่า แต่มีนิสัยอ่อนโยน น่ารัก และเลี้ยงง่าย จึงทำให้เหมาะแก่การเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ไฮโซอเมริกา ราคาอยู่ที่ประมาณตัวละ สี่ล้านบาทเชียวค่ะ เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบแมวพันธุ์ไหน หรือเลี้ยงแมวพันธุ์ไหนอยู่ เม้นมาบอกกันบ้างนะคะ ใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับน้องแมว สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Candy Story กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
이다가 온쇼크다 어머머 온슈카 이다가 온쇼크다 어머머 온슈카 이다가 온쇼크다 어머머 온슈카 이다가 온쇼크다 어머머.